สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ หลังจากที่เราคุยกันในตอนที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ในประเด็นเดียวกันก็คือเรื่องของคำว่า Deadwood นะครับ เราไล่กันมาตั้งแต่ตอนที่ ยี่สิบสาม ว่า ลักษณะของคนที่เป็น Deadwood เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็พอมาเป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ ก็คือเรามาหาสาเหตุกันว่าอะไรที่ทำให้พนักงานปกติคนหนึ่งที่เรารับเข้ามาเนี่ยกลายเป็น Deadwood ไปได้นะครับ ส่วนตอนนี้ตอนที่ ยี่สิบห้า เราจะมาว่ากันต่อในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการ พนักงานที่ถูกจัดว่าเป็น Deadwood ของบริษัทนะครับ ประเด็น หลักก่อนที่จะไปถึงวิธีการบริหารจัดการเนี่ยสิ่งที่อยากจะย้ำก่อนก็คือ ในในในตอนนี้นะครับวิธีการบริหารจัดการในที่ผมอยากจะ เล่าให้ฟังก็คือเฉพาะคนที่เป็น Deadwood ตัวจริงนะครับ ใครที่ถูกจัดว่าเป็น Deadwood โดยลักษณะทางการเมืองขององค์กรเนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในข่ายนี้นะครับก็คือถ้าพนักงานคนไหนได้รับการประเมินผลออกมาแล้วว่าโอ้แย่มากติดกันอยู่ในข่ายที่เรียกว่า E เลยนะฮะถ้าผลงานมีห้าระดับ A B C D E เขาได้ E เลยนะที่โหลมาสักสามปีติดกันเนี่ยเข้าข่ายละนะฮะพฤติกรรมบางอย่างไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมหลักขององค์กรนะฮะแถมยังศักยภาพ สู้หลายคนไม่ได้เรียกว่ามีศักยภาพอยู่ในท้ายๆของพนักงานในองค์กรเลยเนี่ย กลุ่มนี้แหละครับเป็นกลุ่มที่เราคงต้องวางแผนอะไรบางอย่างกับเขานะฮะ ถ้าถามในใจท่านผู้ฟังเนี่ย ท่านคิดว่าพนักงานที่ถูกจัดว่าเป็น Deadwood แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็น Deadwood จริงๆเนี่ยท่านจะทำยังไงกับเขา มีวิธีการไหมฮะ ถ้าเราอยู่ในแวดวงการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนในแวดวงนี้มักจะเชื่อนะซึ่งจริงๆแล้วเชื่อจริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องนะครับแต่ที่เรามักจะคุยกันอยู่เสมอก็คือ คนทุกคนพัฒนาได้ ถูกไหมฮะดังนั้น คนที่เป็น Deadwood ก็เช่นกันเขาอยู่ในข่ายที่พัฒนาได้เช่นกันเพียงแต่องค์กรจะต้องให้เวลาให้โอกาสนะครับแล้วก็มีการวางแผนเพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาสำหรับพนักงานกลุ่มนี้อย่างชัดเจน นะครับคราวนี้เราลองมาดูว่าแนวทางวิธีการบริหารจัดการสำหรับพนักงานกลุ่มนี้โดยทั่วไปเขาทำยังไงกันบ้างในแต่ละองค์กรนะครับ ประเด็นแรกที่องค์กรทั่วไปที่อาจจะมีระบบการพัฒนาที่ชัดเจนหน่อยเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่เขาพบพนักงานแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยเป็น Deadwood เขาจะมีโปรแกรมในการพัฒนาผลงานให้เพราะฉะนั้นวิธีแรกก็คือจับพนักงานคนนี้เข้าโปรแกรมนี้แหละ นะครับเรียกชื่อย่อๆว่า พี ไอ พี เนี่ยนะฮะโดยทั่วไป ย่อมาจากคำว่า Performance Improvement Program ก็คือพนักงานคนไหนที่ถูกเข้าสู่โปรแกรมนี้เมื่อไหร่ นั่นแปลว่าเขากำลังจะได้รับการพัฒนาผลงานจากบริษัท นะครับ พูดอีกนัยหนึ่งก็คืออยู่ในกลุ่มที่เป็นพนักงานที่ผลงานแย่หน่อยนะฮะ แล้วองค์กรไม่ได้ทิ้งนะครับ คือองค์กรก็ให้โอกาสที่จะให้เขาได้รับการพัฒนาต่อเนื่อง เพราะอย่างไรก็แล้วแต่องค์กรจ้างเข้ามาให้เงินเดือนเขาแน่นอน องค์กรก็อยากได้ผลงานจากพนักงานทุกคนอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้พนักงานมีโอกาสในการที่จะกลับตัวพัฒนาตัวเองได้ ก็เลยจัด พี ไอ พี โปรแกรมขึ้นมาเพื่อทำให้พนักงานแต่ละคนได้รับการพัฒนา พนักงานที่เข้าสู่โปรแกรมพวกนี้เราคงต้องพิจารณาอย่างลึกทีเดียวนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาถูกจัดว่าเป็น Deadwood หรือผลงานแย่เนี่ยนะครับ อะไรที่จะต้องพัฒนาก่อนหลัง อันนี้จะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน โดยทั่วไปถ้าท่านผู้ฟังจำประเด็นที่ผมพูดในตอนเก่าๆได้เนี่ย ผมมักจะชอบแยกประเด็นในการพัฒนาออกเป็นสามเรื่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง ความรู้เขาขาดเรื่องอะไรที่ทำให้ผลงานเขาแย่ขนาดนี้ สอง ทักษะอะไรบ้างที่เขายังขาดอยู่เยอะๆ แล้วเป็นผลต่อผลงานเขามากๆ สาม พฤติกรรม อะไรที่เขาสร้างพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีไม่สอดคล้องกับ พฤติกรรมหลักขององค์กรนะครับ สาม ตัวนี้ครับ ทาง เอช อาร์ และ Line Manager หรือหัวหน้างานของพนักงานคนนั้น จะต้องช่วยกันกำหนดให้ชัดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง หลังจากนั้นจะได้วางโปรแกรมในการพัฒนาให้มันชัดกันไปเลยว่า พนักงานคนนี้จะต้องพัฒนาเรื่องอะไร ความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมบางอย่างนะครับ มันจะเป็นโปรแกรมพิเศษสำหรับพนักงานกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับ อันนี้คือเข้าสู่โปรแกรมในการพัฒนา ซึ่งโปรแกรมพวกนี้ก็จะต้องมีการประเมินผลการพัฒนากันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ดูผลงานพนักงานประกอบในแต่ละช่วงเวลาว่าผลงานเขาดีขึ้นไหม มีแนวโน้มว่าจะขยับตัวผลงานได้ดีกว่าเดิมที่เคยทำไว้หรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปถ้าพนักงานเองมีใจที่อยากจะพัฒนาด้วยแล้วนะครับ ก็ผลงานมักจะดีขึ้นเสมอนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกคนนะครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมนี้ ดังนั้นการเข้าสู่โปรแกรมพวกนี้มันไม่ใช่แค่เอาเขาเข้าไปอย่างเดียว อีกตัวหนึ่งที่ทางองค์กรหรือ Line Manager หรือหัวหน้าเขาเนี่ยจะต้องช่วยอย่างเยอะเลย ก็คือสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานกลุ่มนี้ นะอย่าไปมองว่าเขาเป็นพวก Deadwood แล้วก็คือจะเขี่ยเขาออกจากองค์กรอย่างเดียวนั้นสิ่งที่เขาสิ่งที่เราจะต้องมองคือเราต้องเปลี่ยนมุมมองของเขาอะนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่องค์กรอาจจะต้องเน้นเพื่อพัฒนาเพื่อสร้างให้เขาสร้างผลงานให้กับองค์กรให้ดีขึ้นให้ได้ อันนี้คือตัวแรกสุดที่เป็นที่นิยมกันเยอะๆนะฮะก็คือเข้าโปรแกรมพัฒนาผลงานเป็นพิเศษ วิธีที่สองสำหรับพนักงานที่เป็น Deadwood ที่หลายองค์กรมักจะชอบใช้กันก็คือเอ่อการโอนย้าย ให้พนักงานคนนั้นเนี่ยไปทำงานในหน่วยงานหรือไปทำงานในงานที่เขาถนัดหรือชอบ เพราะผลจากการวิเคราะห์ในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าพนักงานคนนี้เขามีจุดแข็งจุดอ่อนเรื่องอะไรถูกไหมฮะเราจะต้องวิเคราะห์ลึกหน่อยนะครับว่าจุดอ่อนเราวิเคราะห์ไปละสิ่งที่เขาขาดคืออะไรนี่เราในในมองมุมมองจุดแข็งเราอาจจะต้องวิเคราะห์ว่า เอ่อแล้วจุดที่ดีของเขาล่ะมีไหม นะฮะไม่ใช่ Deadwood แล้วจะต้องแย่ไปหมดทุกอย่างคงไม่ใช่ทุกคนมีจุดแข็งจุดอ่อนจุดดีจุดด้อยในตัวทุกคนคนที่เป็น Deadwood ก็เช่นกันจุดแข็งหรือจุดเด่นของเขาคืออะไรเราคงต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับแล้วเราก็เอาจุดแข็งของเขาเนี่ยไปแมทช์กับงาน ที่เหมาะกับเขา ถ้าเราทราบแล้วว่างานนี้เหมาะแล้วเจ้าตัวเองเขาเกิดชอบงานนั้นขึ้นมาด้วยเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันมันจะเปลี่ยนผลงานเขาได้เยอะทีเดียวแล้วการที่เขาถนัดหรือชอบงานนั้นเนี่ยถ้าจับเขาเข้าสู่โปรแกรมการพัฒนามันก็จะยิ่งง่ายกว่าเดิมถูกไหมฮะกับการที่เขาทำงานเดิมๆอยู่อย่างนั้นนะครับเรื่องของการโอนย้ายตัวนี้มัน มีตัวอย่างที่ผมทำกับลูกน้องผมนะครับก็คืออันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังโดยที่เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ ผมเคยมีลูกน้องอยู่ คนหนึ่งที่เรียกว่าทำงานด้วยกันมาหนึ่งปีก็แล้วสองปีก็แล้วนะครับปรากฏว่าผลงานเนี่ยอยู่ปลายๆนะฮะจัดอยู่ในระดับที่เรียกว่าตั้งเป้าแค่ไหนทำงานไม่ถึงเกิดความผิดพลาดในวิธีการทำงานในผลงานค่อนข้างเยอะทีเดียวนะโดยที่ผมเองกับทีมงานนะฮะกับนายกับ เอช อาร์ ก็พยายามที่จะโค้ชพยายามที่จะพัฒนาเขานะครับก็จับเขาเข้าสู่โปรแกรมนี่แหละครับแล้วก็มีการวางแผนการพัฒนาอย่างชัดเจน แต่ พัฒนาก็แล้วสองปีผ่านไปเนี่ยนะฮะ พัฒนาไปด้วยดูผลงานไปด้วยปรากฏว่ามันไม่กระเตื้องขึ้นเลย นะเราก็เลยคุยกับเด็กตรงๆว่าคุยกับลูกน้องตรงว่าจริงๆแล้วทำไม ผลงานไม่ดีขึ้นจริงๆแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็คือคุยกันเปิดใจคุยกันเลยนะครับปรากฏว่าน้องเขาก็ตอบมาว่าจริงๆเขาไม่ค่อยชอบงานที่เขาทำอยู่ นะมันก็คือสาเหตุอันหนึ่งที่เราคุยกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้คนเป็น Deadwood ก็คือเขาอาจจะไม่ชอบงานนั้น น้องคนนี้ก็เป็นอย่างที่ว่าเลยเขาไม่ชอบแล้วเขาก็ไม่ถนัด นะพอไม่ถนัดปุ๊บเราก็ต้องกลับไปคิดนะฮะว่าจุดแข็งเขาคืออะไรก่อนจะกลับไปคิดผมก็ถามนะครับแล้วสิ่งที่คุณชอบคืออะไรบ้างเขาก็ตอบว่าเขาชอบงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนอื่นนะไม่ค่อยชอบงานคิดแล้วก็วิเคราะห์เพราะงานผมเนี่ยเป็นงานที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นมันต้องนั่งอยู่หน้าเครื่องอะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ตัวเลขมีการนำเสนอในมุมของที่ปรึกษาว่างานที่ต้องทำทำอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงคืออะไรบ้างไม่ค่อยได้ติดต่อใครเลย นะครับนานๆออกไป present สักทีหนึ่ง แต่ตอนนั้นเนี่ยบริษัทที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันมีอีก บี ยู หนึ่งก็คือเป็น บี ยู Training ซึ่งเป็น บี ยู ที่จัดฝึกอบรมอะครับให้กับลูกค้าภายนอกแล้วก็มี in-house มี public training เป็นโปรแกรมต่างๆซึ่งคนที่ คนที่เป็นพนักงานที่ทำหน้าที่ใน บี ยู เนี้ยเขาจะต้องทำหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าภายนอกค่อนข้างเยอะเรียกว่าทุกวันเลยนะครับพอเราเห็นจุดแข็งของเขาเขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีชอบพูดคุยกับคนอื่น แล้วประกอบกับเขาพูดเองน้องเขาพูดเองว่าเขาเป็นคนชอบที่จะติดต่อประสานงานกับคนอื่นไม่ค่อยชอบคิดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยตัดสินใจคุยกับนายตอนนั้นนะฮะแล้วก็คุยกับ เอช อาร์ ว่าเราจะลองไหม ยังไม่ย้ายนะฮะก็คือลองทำเป็นลักษณะที่เป็น job shadowing ก็คือเนื่องจากว่างานเขาไม่ดีผมก็เริ่มไม่มอบหมายงานให้เขาแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นผมจะให้คุณไป shadow งานของทาง training นะแต่ผมก็บอกเขาว่าอ่ะคุณเวลาที่ training มีงานอะไรเนี่ยคุณไปตรงนั้นเลยนะไปลองทำจริงๆนะครับแล้วโดยให้ training manager เป็นคนโค้ชเป็นคนสอนให้ ปรากฏว่าผ่านไปแค่เพียงสามเดือนเท่านั้นนะครับผลงานของน้องคนนี้แบบดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยเขามีความสดใสเขามีพลังเขามีแรงจูงใจในการทำงานกลับมาไม่เหมือนคนเดิมนะหลังจากนั้นเราก็เลยทำเรื่องโอนย้ายไปนะฮะก็ตอนปัจจุบันนี้น้องเขาก็เป็นเรื่องของ training ไปแล้วนะครับเป็นวิทยากรเป็นอะไรไปตาม career path ของเขานะครับนี่คือตัวอย่างอันนึงที่เราบอกว่าคนที่เป็น Deadwood ของหน่วยงานหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็น star ของอีกหน่วยงานหนึ่งก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะเพียงแต่เราไม่ควรจะหยุดเขาแล้วก็ตัดสินเขาว่าเขาเป็น Deadwood แล้วจะเป็น Deadwood ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวิธีที่สองเนี่ยเรื่องของการโอนการย้ายก็น่าจะเป็นอีก วิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้คนที่เป็น Deadwood ไม่กลายเป็น Deadwood นะครับคือกลับมาเป็นพนักงานปกติดีไม่ดีเราทำเขาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็น star ในอนาคตก็ยังเป็นไปได้อีก นะครับอันนี้ก็โดยสรุปนะครับทบทวนกันเล็กน้อยวิธีแรกก็คือจับเข้าโปรแกรม พี ไอ พี นะครับวิธีที่สองเลือกหน่วยงานที่เหมาะสมแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เขาชอบหรือเขาถนัดหลังจากนั้นก็โอนย้ายนะครับหรืออาจจะมีการพัฒนากันก่อนแล้วค่อยดูผลงานแล้วค่อยโอนย้ายก็ได้นะครับคือจับเขาให้อยู่ถูกที่ถูกทาง นะต้นไม้นะครับดินฝ่ายเราอาจจะไม่เหมาะเขาก็ได้นะครับเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่ย้ายไปอีกกระถางนึงเขาอาจจะเจริญเติบโตได้มากกว่าดินของบ้านเราก็ได้นะครับ วิธีสุดท้าย ถ้าวิธีที่หนึ่งไม่ได้ผลวิธีที่สองก็ไม่ได้ผลสุดท้ายจะทำยังไงดี นะวิธีที่องค์กรส่วนใหญ่เช่นกันมักจะชอบใช้ก็คือ จากกันด้วยดีนะครับอันนี้พูดให้เพราะหน่อยนะพูดแรงหน่อยก็คือเลิกจ้าง นะครับโดยถูกกฎหมายนะครับไม่ได้เลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผลนะครับก็คือเลิกเลิกจ้างโดยจ่ายค่าชดเชยให้เรื่องทุกอย่างตามกฎหมายทุกประการ เพียงแต่อาจจะมีบางท่านมองว่าโอ้ถึงกับเลิกจ้างเลยหรือมันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า นะถ้าในฐานะ เอช อาร์ อาจจะต้องมองสองมุมนะครับมุมแรกก็คือ เราอาจจะมองมุมโหดร้ายมันเป็นการมันเป็นความโหดร้ายที่เราเลิกจ้างพนักงานแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันเป็นการเปิดโอกาสให้เขา กลายเป็น star ในที่บริษัทอื่นก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ ก็อีกเช่นเคยมีลูกน้องเก่าอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็น Deadwood เราก็จับเข้าโปรแกรม คือเราตัดสินแล้วว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับ มันจริงๆเราเราเรียกเขาว่า misfit มากกว่า คือไม่ฟิตกับองค์กรนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องพัฒนาผลงานนั่นแหละ เราก็เข้าโปรแกรมก็ไม่ได้ผล จับย้ายจับโอนไปหน่วยงานต่างๆ ลองดูซิเขาจะดีขึ้นไหม ก็ไม่ได้ผลอีก นะสุดท้ายเราเลยต้องบอกว่างั้นเราจากกันด้วยดีนะ นะครับ ปรากฏว่าพอเราเลิกจ้างไปเขาก็ไปได้งานใหม่อีกที่อีกบริษัทหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายปัจจุบันนี้น้องคนนี้ก็กลายเป็นผู้บริหารของบริษัทนั้นไปแล้วนะครับ อันนี้เราเห็นเลยว่าว่าจริงๆแล้วบางองค์กรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็เป็นไปได้ นะถ้าเราให้โอกาสเขาในการที่จะไปหาสิ่งที่เขาเหมาะกว่านะครับแทนที่เขาจะเป็น deadwood แล้วเราเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะเราเลิกจ้างเขาแล้วให้เขามีโอกาส ในการที่จะหาสิ่งที่เขาชอบ เขาอาจจะเติบโตได้ดีกว่าด้วยซ้ำไป ฝั่งองค์กรเองก็หาคนใหม่เข้ามาทำเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยง deadwood ไว้ตลอดเวลาถูกไหมครับ จริงๆแล้วมัน win-win ทั้งคู่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้ก็คือ เรื่องของการบริหารค่าตอบแทนของคนกลุ่มที่เป็น deadwood เนี่ยหลายบริษัทที่ผมได้ยินมาเยอะนะฮะในการไปเป็นที่ปรึกษาก็คือกลุ่มพนักงานที่ถูกจัดว่าผลงานแย่สุดนะครับมีปัญหาเยอะที่สุด คำถามคือผมก็ถามเขานะฮะว่าแล้วจริงๆคนกลุ่มนี้ เราจะขึ้นเงินเดือนเขาไหมเราจะให้โบนัสเขาไหม นะครับ manager ทุกคนตัดสินผลงานได้ง่ายมากโอ้พนักงาน สามสี่ คนนี้คือ deadwood ของผมแล้วล่ะ นะครับผมก็ถามว่าแล้วเงินเดือนจะให้ไหม ศูนย์ไหมนะฮะก็คือพูดง่ายศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือไม่ขึ้นเงินเดือนโอเคไหมโบนัสเท่ากับศูนย์ line manager กับหันกลับมาแล้วบอกว่าโอ้มันจะดีหรือ มองเห็นภาพไหมครับว่ามันขัดแย้งกันอยู่ เราบอกว่าผลงานเขาไม่ดีแต่ว่าถึงเวลาให้ขึ้นเงินเดือน line manager บอกเอ้ยขึ้นให้เขาหน่อย ได้คำว่าขึ้นให้เขาหน่อยเนี่ยมันกลายเป็นว่า ไอ้หน่อยนึงของ line manager มันพอๆกับคนที่เป็น star ของเขาอะ ก็คือคนเก่งในฝ่ายเขากับคนที่แย่ที่สุดในฝ่ายเขาเนี่ยขึ้นเงินเดือนต่างกันไม่เท่าไหร่เองอะนะครับประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้มันเท่ากับเราเท่ากับว่าเรากำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้กับคนที่เป็น Deadwood ทราบว่าถึงแม้คุณจะเป็น Deadwood แต่เราก็ยังให้รางวัลคุณนะ แล้วมันก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังคนที่เป็น star บอกเขาว่าเราให้ความสำคัญกับ Deadwood กับคุณไม่ได้ต่างกันมาก star เองถ้าเขาอยากเป็น star ต่อเขาอาจจะไปโตที่อื่น นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากทำงานที่นี่เขาอาจจะลด พลังของการเป็น star ลงแล้วดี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 ไม่ดีบางคนถอยมาอยู่ในข่ายของ Deadwood ด้วยซ้ำไปเพราะมองว่าเหนื่อยแทบตายแต่ได้รางวัลไม่ต่างกับคนไม่เหนื่อย ประเด็นนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าบริษัทของเราจะมีการบริหารจัดการกลุ่มคนที่เป็น Deadwood นะครับ เรื่องของการพัฒนาผลงาน เรื่องของการโอนย้าย โอเค นั่นคือเรื่องสำคัญที่จะทำให้ผลงานเขาพัฒนา ส่วนเรื่องของการให้รางวัลมันก็ต้องสอดคล้องกันไปด้วย ถูกไหมครับ ไม่งั้นแล้วมันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า Deadwood ก็จะ happy มากนะครับกับการเป็น Deadwood ส่วน Star ก็รู้สึกแบบ frustrate มากครับ รู้สึกแบบอึดอัดนะครับ ไม่มีพลังและหมดแรงละนะครับ เคสนี้สุดท้ายคนที่เสียที่สุดก็คือองค์กรนะครับ ผลงานขององค์กรมันอาจจะแย่ลงแย่ลงขวัญกำลังใจในการทำงานแรงจูงใจของพนักงานที่เป็นกลุ่มคนเก่ง อาจจะถอยหลังไปเรื่อยๆ ก็เป็นไปได้ นะครับ สุดท้ายที่อยากฝากไว้ก่อนจบก็คือ อยากฝากให้กับท่านผู้ฟัง นิดหนึ่งว่าคนที่เป็น Deadwood หรือคนที่เรามองว่าเขาเป็น Deadwood นะครับ จริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ค่อย เขาไม่อยากให้ถูก เขาไม่อยากให้คนอื่นมองเขาว่าเป็น Deadwood นะฮะ เขาอยากมีผลงานที่ดี ทุกคนเข้ามาทำงานเขาอยากสร้างผลงาน เพียงแต่มันมีเหตุ แล้วเหตุนั้นมันคืออะไร ท่านต้องหาให้เจอ ถ้าเจอแล้วเราสามารถจะปั้นคนที่ไม่โต เราคิดว่าไม่โตเนี่ย คนคนนี้ถ้าเราหาเหตุที่สำคัญสาเหตุหลักเจอแล้วเนี่ยนะครับ Deadwood อาจจะกลายเป็น star ในอนาคตได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ